อย่าอย่าอย่าลุงลุงอย่ามาขโมยรถผม <laughs> ไม่เป็นไรเอาลุงกลับบ้านไปด้วยครับทุกคนเอาลุงกลับบ้าน <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น <laughs> ลุงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้เซเซเมาเมาเมา <laughs> เครื่องมือสแกน ดูสิราคาตลาด 5,800 เราซื้อมา 5,100 เฮ้ยเอาเรื่องว่ะให้ไปซื้อเทปวะนี่ จริงวะนี่ ไหนๆก็ไปแล้วครับคนเราไปคุ้มไปคุ้มเอามาคันนึงเอามาคันนึงแต่เขาไม่บอกราคาตลาดนะผมว่า เอาสัก 2,000 นะเอาให้ได้เลย 2,000 เนี่ยพี่ชายผมขอซื้อเทปปะท่อไอเสียหน่อย ไป3 4 5อ่ะสูงสุด5อัน มาพี่ชายสวัสดีครับ ตามที่เขียนไว้ในโฆษณาโอเคผมให้เลย 1,250 <laughs> เผื่อ3,100 เราเล่นกันใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โอเคงั้นผมให้ทุ่มสุดตัวเลยรถของคุณถือว่าดีอยู่ 2,500 ถ้าไม่เอาก็ใส่หัวไปซะ 2,800 หรอคุณมาโอเค